สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Moments นะคะ วันนี้เราจะนำภาพสัมภาษณ์ของน้องต้ามาเอาใจแฟนๆคลับกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมภาพที่บรรดา สิบสาม นักล่าฝันเนี่ยเขาไปงานปาร์ตี้ ยู บี ซี Academy Fantasia Thanks Press Party กันค่ะ เรามาชมภาพ TM-งาน ThankPress Party ยู บี ซี Academy Fantasia ที่น้องๆนักล่าฝันไปร่วมงานกันนะคะ
เชื่อว่าเป็นเรียลิตี้โชว์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแม้ว่ามันจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ บางช่วงนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้ว เอ เอฟ ซีซั่นที่สามเนี่ยผมก็มีความรู้สึกยินดี แล้วก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ไม่แพ้ซีซั่นที่หนึ่งและซีซั่นที่สองนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ทำให้เราก็ตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเตรียมการสำหรับ เอ เอฟ ซีซั่นที่สี่ต่อไปนะครับ
เชิญชม วี ที อาร์ ทางด้านนั้นเลยค่ะ
และฉันก็รู้ว่าที่เธอทำก็จะทำให้คนเป็นบ้า
มีแพนด้าพี่พี่ก็
เอ็มเอสเอ็น
นี่เหรอ
เอ หรือจะเป็น ยู บี ซี มันรถไฟมีใครที่ก่อนกับเขาทีได้แค่นี้แค่ให้เธอรับรู้ บอกกับดาวดาวจะได้ยินเสมอไร บอกกับเดือนเดือน
ยกเข้าไป ยกเข้าไป
ใจเธอไว้เอาไปใช้ก่อน ฉันคนใจมาก่อนแค่ขอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ สักที อยากลองไหมว่ารักจริงแค่ไหนแล้วถ้าเธอถูกใจ เอาไปให้ฟรี ถ้าคนดูดีๆแล้วคิด ว่ามันดีก็รีบเป็นเจ้าของหัวใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เธอโดนข้อหาถูกใจฉันเหลือเกิน จะให้หันไปกี่ทีก็มีแต่เพลิดเพลินเธอเขินฉันยิ่งชอบใจไม่ใช่ให้เธอน่ารัก อาบน้ำทิ้งซะละจะหัวจะหลังจะหูหรือว่าหัวใจสระผมสระผมสระไว้มันเหนียวเหนียวซะเหลือเกินโดนมาขนาดนี้จะเลี้ยงไว้ทำไมเธอทำขนาดนั้นต้องทำ ล้างล้างมันไป อะไรที่
ได้เข้ามาในวงการแล้วจะทำให้เราเป็นอีกคนหนึ่ง
Yeah, welcome y'all. Give it up for my man, Academy Fantasia number two. Uh, yeah, you know what time it is, man. Do your thing, man.
สามสิบนาทีเลยเหรอ
เราคงจะกลัวนิดเดียวจะไม่ทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่ วันนี้ไม่มีแล้ว ก็แค่ได้รักเธอ ก็ยิ่งใหญ่ บนจักรวาลแห่งรัก โอ้โอ้โอ้ มานะ
ยิ่งจำอยู่บนฟ้า ไม่มีหน้าใครก็มันเจอแต่หน้าเธอก็ไม่รู้มาได้ไงอยู่บนโคมไฟอยู่ในห้องนอน ก็เห็นแต่หน้าเธอ
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นและเราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ บ๊ายบาย
และในโอกาสต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับผู้ให้การสนับสนุนโครงการ Academy Fantasia ปีที่สามขอเรียนเชิญค่ะ
จะ
เป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาว